สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Tire นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะ เป็น Honda City นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยาง Nitto รุ่น เอ็น ที แปดหกศูนย์ นะคะ ลูกค้าไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ยางตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้ามีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าเคลมเส้นใหม่ฟรี หกสิบ วันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสะดวกแวะเข้ามาที่ร้านเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวทางร้านนะคะจะแปะแผนที่ไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda City ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้าน ทางร้านของเรานะคะ แนะนำลูกค้าเป็นยาง Nitto รุ่น เอ็น ที แปดหกศูนย์ นะคะ ลูกค้าไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ยางตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะมีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าเคลมเส้นใหม่ฟรี หกสิบ วันสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเข้ามาที่ร้านเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ ลูกค้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน เอส พี Max Tire สวัสดีค่ะ